สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ งานประกวดนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการประกันภัยหรือ OIC InsurTech Award สองพันยี่สิบสอง เพื่อเฟ้นหาสุดยอด InsurTech ของประเทศไทยที่เสนอนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านประกันภัยที่เป็นเลิศ ซึ่งมีทีมที่ให้ความสนใจสมัครร่วมประกวดกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ทีม โดยแบ่งเป็น สอง ทีมคือ ประเภทนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประเภทบุคคลทั่วไปโดยมี สิบ รางวัล รวมเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาท พร้อมโล่และการตัดสินรอบชิงชนะเลิศจะให้ทีมที่ได้รับการคัดเลือกประเภทบุคคลทั่วไป ห้า ทีมสุดท้าย และประเภทนิสิตนักศึกษา ห้า ทีมสุดท้าย ที่ผ่านการคัดเลือกได้มาเสนอผลงานที่บูธของสำนักงานคปภ.ในงาน Thailand InsurTech Fair สองพันยี่สิบสอง ณ Impact Exhibition Hall หก เมืองทองธานีค่ะ
ครับก็พวกเราเป็นทีมจาก Fin Insurance Broker นะครับหรือว่าฟินประกันรถจริงๆก็จัดบูธอยู่ที่ฮอลล์นี้เช่นกันครับนวัตกรรมของเราจริงๆแล้วด้านเทคโนโลยีมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าสลับซับซ้อนหรือมีความว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการที่ว่าเราจะใช้ Business Logic มาจับเข้ากับตัวเทคโนโลยี อี อาร์ พี ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละผ่านการควบคุมส่วนต่างๆนะครับอย่าง อย่างรอบคอบมันและมันทำให้ คนทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีรายได้มากหรือน้อยสามารถเข้าถึงประกันสุขภาพได้มากขึ้น นวัตกรรมของเราเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทางภาครัฐเองอ่ะก็พยายามจะทำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยพยายามจะทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่า มันจะดีกว่ามากถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของภาคเอกชนนะครับที่มาให้ความสำคัญกับตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็จะมีเรียกว่ามันจะได้วินวินทั้งประชาชนทางภาคเอกชนแล้วก็ระบบสาธารณสุขโดยรวมด้วยครับ ครับเนื่องจากว่าของเราเป็นระบบ อี อาร์ พี นะครับและทุกๆครั้งที่ลูกค้ามีเข้ามาใช้บริการเนี่ยมันจะมีการเก็บข้อมูลลูกค้า แทบจะทุก activity ของเขาอะนะครับมันทำให้ในอนาคตเราเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับการรักษาประวัติโรคนะครับการรับยามันสามารถต่อยอดไปในรูปแบบที่ว่าเราจะสามารถ predict แล้วก็ prevent นะครับการเกิด ความเจ็บป่วยต่างๆในอนาคตได้ครับเทรนด์ของประกันภัยเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรแล้วครับจะเห็นสังเกตได้ว่าเทรนด์ของประกันภัยอ่ะ หลักๆเลยคือในแง่ของตัว Product เองอ่ะก็เริ่มมีการออกตัว Product ประกันภัยที่มีความ เป็นขนาดไซส์เล็กเป็น bite size นะครับแล้วก็มีเรื่องของ coverage ที่จะเปลี่ยนแปลงไป เรียกว่ามันตรงตามจุดความต้องการของลูกค้ามากขึ้น และในอนาคตจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆครับสำหรับงานชิ้นนี้จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ทาง บริษัทเรามีความตั้งใจจะทำอยู่แล้วนะครับในฐานะที่เป็นโบรกเกอร์แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาตลอดตั้งแต่ต้นนะครับเพียงแต่ว่า มันจะขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็ทรัพยากรที่เรามีด้วยเพราะว่าเราเองก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์นะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นเราเองที่มีโอกาสได้ทำหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์นี้โดยที่มีวัตถุประสงค์เดียวกันผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีกับ อุตสาหกรรมแล้วก็ประเทศด้วย จุดสำคัญที่ควรจะต้องปรับปรุงมากที่สุดเลยก็คือว่า เนื่องจากว่าอันนี้จุดสำคัญมันคือความ เรียกว่าเรากำลังจะทำกับตัวที่เป็น สถานพยาบาลปฐมภูมินะครับมันจำเป็นต้องมี partner จำนวนมากและมันคงจะเกิดขึ้นได้ยากถ้าไม่มีฝ่ายของภาครัฐหรือภาคเอกชนช่วยในการโปรโมท ทั้งในเรื่องของการช่วยหา partnership และในเรื่องของการจากภาครัฐเช่นในการ subsidize เรื่องของ ค่ารักษาหรือค่าพยาบาลซึ่งรัฐพยายามจะทำอยู่แล้ว สำหรับทีมฟินสุขภาพซ่อมอู่นะครับจริงๆแล้วเราก็อยากจะมาเพื่อที่จะประกวดเนี่ยแหละเพื่อหารางวัลเพียงแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเริ่มรู้สึกอินกับโปรเจกต์เพราะว่าเราเห็นว่า pain point จริงๆเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับพอเริ่มหาข้อมูลเริ่มหาว่ามันเกิดความแออัดขึ้นบริเวณจุดให้บริการคนต้องเดินทางนานๆเพื่อที่จะไปรับการรักษาเพียงแค่ห้านาทีนะครับแล้วก็เกิดเรื่องของ bed utilization ที่มันสูงเกินกว่าที่ที่เราควรจะเป็นนะครับ เรียกง่ายๆว่าสวัสดิการสาธารณสุขมันยังดีไม่พอมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆโปรเจกต์แบบนี้มันควรจะมีคนใครก็ตามที่ให้ให้ความจริงจังกับเรื่องพวกนี้ อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้มีการพัฒนา แบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอขอบคุณ ซี ไอ ที ด้วยครับที่ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ดีๆขึ้นมานะครับ อ๋อครับ จากถ้าเป็นผลงานของเราจริงๆแล้วสามารถติดตามที่แบรนด์ Fin Insurance Broker หรือว่าฟินประกันรถได้เลยนะครับ เราก็หวังว่าในอนาคตเองเราเองก็จะมี Product หรือว่า Channel อื่นๆนะเพื่อออกมาให้ผู้เอาประกัน ได้ได้ใช้ด้วยมากขึ้นด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ